ให้นึกถึงความตายเป็นอารมณ์เกิดความจริงเรื่องความตายในบรรดาท่านพุทธบริษัทเราเห็นคนตายกันอยู่เสมอได้ยินข่าวการตายกันอยู่เกือบจะทุกวันเวลานี้อาจจะเป็นวันละหลายครั้งก็ได้เพราะมีวิทยุมีหนังสือพิมพ์เป็นเครื่องทราบ่อง <c oughs> บางครั้งบางคราวเราก็ไปเผานคนอื่นเขาตาย แต่เรว่าตัวของเราเองกลับไม่เคยคิดว่าจะตายอย่างนิยมสมเด็จพระจอมไตรปรมิศาสนาถว่ามีความประมาทอย่างยิ่งทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่ากฎธรรมดาที่เราเพิ่งเกิดมาเมื่อมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นก็ต้องมีความเป็นตายเป็นในที่สุดเหมือนกัน เมื่อความตายเข้ามาถึงแล้วบางท่านนึกถึงความตายเหมือนกันแต่ถ้าว่าคิดว่าเมื่อตายแล้วมันก็แล้วกันไปหมดเรื่องหมดราวหมดทุกข์ถ้าความจริงถ้าความตายมีสภาพเป็นอย่างนั้นจริงก็ไม่น่าจะวิตก,กังวลขณะที่เรามีชีวิตเป็นคนเราจะสร้างความดีหรือว่าสร้างความชั่วย,ยังไงก็ได้เพราะตายแล้วถือว่าเปอันเมลแล้วกันไป แต่ถ้าว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาถ้าไม่ได้บอกอย่างนั้นท่านกลับบอกว่าถ้าเรายังไม่หมดกิเลสเพียงใดตายแล้วมันก็ยังไม่หมดเรื่องถ้าหากว่าจิตของเราเต็มบริอำนาจของความชั่วเข,ข้ามาครอบงำโดยเฉพาะอย่างยิ่งรากเหง้าของอกุศล แล้วก็บริวารเขอวอา,าอออส,สุราก้าวว่าโอสนอาุศลเดิมพื่อราก้าจริงๆแห่ง,งความชั่วได้แก่ราคะาความรักหรือว่าโลภความโลภสองอย่างนี้เป็นเดียวกันโทสะความโกรธโมหะความหลงนี่ความจริงความช่วยจริงๆพื้นฐานราง้าตัวต้นของมันมีอยู่สามหรือสี่อย่างนี้เท่านั้น แล้วมันก็แตกกระจายก,กระจายออกไปเป็นกิ่งก้านสาขานับไม่ทวนที่ถ้ารมจิตของเรายังหมกมุ่นอยู่กับน้ยทองความชั่วตามที่กล่าวมานี้ตายแล้วแทนที่จะมีความสุขมันก็กลับมีความทุกข์คือไปเกิดในอบายภูมิมีสัตวรกเรอสศรกรายสัตว์ดริชานเป็นตน้น ถ้ามาเกิดเป็นคนก็เต็มไปด้วยความทุกข์ความยากความลําบากไม่มีความสุขสมบูรณ์เหมือนเขาถ้าจิตใจของเรามีกุศลซึ่งมีอารมณ์กลองแหนข้ามแทนที่จยททาลายทรัพย์เสียบุคคลอื่นในความโลภก,กลับไปผู้ให้ได้การให้ทานจิตมีความเมตตาปราณีคือมีความรักมีความสงสารเห็นสัตว์และคนที่มีความทุกข์ เราสงเคราะห์เขาให้มีความสุขตามกาลังที่เราจะพึงให้ได้เมื่อใครเขาทาผิดถ้ามันไม่ผิดระเบียบวินัยกฎข้อบังคับเราก็ให้อภัยถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวถ้าเป็นเรื่องส่วนรวมการลงโทษถือว่าเป็นการหวังดีเพื่อไม่ให้บุคคลนั้นทําความชั่วต่อไป <c oughs> เนื่องก,การลหลงไหลฝ่ายฝันในรูปโฉนดพันไม่มีในเรารวมความมาจิตเป็นกุศลคือนหนึ่งจิตพอใจในการให้ทานสองพอใจในการสงเคราะห์สามไม่โมัวเมาในชีวิตมีความรู้สึกคิดอยู่เสมอว่าเราจะตายแต่ว่าก่อนที่จะตายถ้าเราเป็นคนเราก็ขอเป็นคนดีเพราะว่าเมื่อเราเป็นคนดีแล้วถ้าตายเป็นผีก็เราก็เป็นผีดี มีผีดีเขาอยู่กันที่ไหนบ้างเขาก็อยู่กันในเคของเทวดาบ้างอยู่ในเตของพรหมบ้างที่เรียกกันว่าเทวดาือวดานางฟ้าหรือว่าพระพรหมถ้าดีถึงที่สุดก็ไปลาปิพานในมีองค์สมเด็จพระพิตมานทรงกล่าวอย่างนี้ <c oughs> นีแมนะ่องค์สมเด็จพระจนินทรสีท่านทรงยืนยันเราก็คงจะคิดว่าถ้าอย่างนั้น ในสมัยที่เราเป็นคนเราก็ควรจะเป็นคนดีอะไรบ้างที่เป็นระเบียวกวิน,นัยเป็นธรรมะที่ควรจะไปพุทธปฏิบัติที่องค์สมเร็จพระทรงสวัสดสิส์สอน <c oughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุที่ทำให้หลงไหลไฝ่ฝันในรูปโฉมนมพันจึงเกินไปและบริการในสองความโลภอยากจะได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลอื่นมาโดยไม่ชอบทำ ผิดและเบียบผิดในยผิดธรรมผิดกฎหมายความโกรธคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นอิจฉาดิสยาบาบคคลอื่นลหลงไหลฝ่ายฝันในชีวิตไม่คิดว่าเราจะตายอย่างนี้จงอย่ามีในจิตของเราลีกเลี่ยงเสียเมื่อเรามีจิตเมตตาปราณีใครเขาก็รักใครเขาก็วันดีเมื่อเรามีความเคารพในชีวิตของเรา คิดว่าชีวิตมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันก็มีความตายบรรี่สุดความไม่ประมาทมันก็มีเมื่อทรงปฏิบัติตามนี้ถ้าเป็นคนก็เป็นคนดีตายแล้วเป็นผีก็เป็นผีดีคือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหม่อ <c oughs> ความจริงการพิจารณาถึงความตายเป็นสําคัญบางท่านที่มีความหวัดหวันอยู่ในชีวิต คิดว่าถ้าเรานึกถึงความตายนี่มันจะเป็นรางร้ายทำให้เราตายเร็วเรื่องความจริงเรื่องความตายบรรดาท่านพุทธบริษัทยังไงยังไงมันกต็ต้องตายกันแน่ที่เราจะหนีความตายให้คนไปไม่ได้การมีองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศสัสนดาทรงแนะนำให้เรานึกถึงความตายคือไม่เมาในชีวิต คิดว่าวันนี้พรุ่งนี้เราอาจจะตายคนได้เราจะได้สร้างความดีเข้าไว้ส่วนใดที่เป็นความดีสมมติว่าชาตินี้เราขาดแฟนได้ทรัพย์สิน <c oughs> เห็นชาวบ,บ้านเขามีความร่ำรวยแต่งตัวสวยๆมีภานะดีๆแต่ว่าเราไม่มีกับเขาเราก็จะคิดว่าเขาสร้างบุญญาที่การอะไรไว้ อันนี้องค์สมเด็จระจอมไตรกล่าวว่าเพระาะอาศัยการให้ทานกับคนการให้ทานกับสัตว์การถวายทานกับพระสงฆ์การถวายทานกับพระอาริยสงฆ์เป็นสําคัญเป็นปัจจัยคนเกิดมาแล้วมีความร่ํารวยในทรัพย์สินต่างๆนี่แต่เราเห็นเข้ารูปสวยทรัพย์สินของเขาที่มีอยู่จนขโม,มยไม่ลัก แล้วก็มีคนที่อยู่ในปกครองง่ายสอยง่ายไม่มีใครนอกใจใครจะพูดอะไรก็เป็นที่รักของคนผู้รับฟังมีสติปัญญาสมบูรณ์ทุกอย่างเราอยากเป็นอย่างนั้นบ้างพระอันนี้องค์สมเด็จปะจินสีกล่าวว่าเป็นปัจใจเพราะมีศีลบริสุทธิ ถ้าเราต้องการอย่างนั้นในชาตินี้แล้วรักษาศินไส้บริสุทธิ์ชาติหน้าจะมีความเป็นเช่นนั้นตามที่เราต้องการ <c oughs> นี่ถ้าหาว่าเห็นคนเขามีปฏิตติปัญญาเฉียบแหลมเป็นกรณีพิเศษกับคนใดๆอันนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าเป็นผู้ทรงสมาธิและวิปัสสนาญาณตามสมควรถ้ามีฌา,า,านสงูงมีวิปัสสนาญาณสูงเกิดชาติใหม่ก็มีปัญญาดีมาก มีสมาธิต่ำเจริญวิปัสนาญาณได้ต่ำก็มีปัญญาดีน้อยแต่ก็ดีกว่าคนที่มีศีลปกติชื่อว่วาเป็นปัญญาชนคนที่มีความฉลาดไล่มีความรู้ <c oughs> นี่องค์สมเด็จพระบรมครูแนะนำว่าถ้าเรารู้ตัวเราจะตายเราจะได้ไม่ประมาทแต่ชีวิตคิดจะทำความดีไว้เสมอ มีคนที่คิดถึงความตายไว้เป็นปกติเป็นคนไม่ประมาทสามารถเป็นพระอริยเจ้าได้ง่ายตัวอย่างที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสนาสมมาสัพพะติเจ้า,ารทรงเสดจไปเมืองอารวีตอนนั้นองค์ส,สมเด็จพระจินาสีทรงแสดงพระธรรมเทศนาว่าท่านหลายชีวิตเป็นของไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยง ท่านลหลายจงอย่าประมาทาชีวิตอยากคิดว่าเราจะไม่ตายไม่ขณะใด,ดที่เราเรายัางรรงชีวิตอยู่องค์สมเด็จพระบรมโครูแนะนําให้เขาสร้างแต่ความดีคือพยายามตัดความโลภโดยการยืออย้อแางทรัพย์สมบัติของคนอื่นคดโกงเขาเมาทรัพย์สินมาเป็นส่วนตน ปรายการที่สองให้ได้ง,งับอารมณ์ข้นโทสะในพยาบาทมีจิตเมตตาปราณีทรงอยู่ในสินห้ารายการรายการที่สามองค์สมเด็จพระพิตธมากรกล่าวว่าจงอย่าประมาทใจชีวิตจงคิดไว้เสมอว่าเราจะตายเดี๋ยวนี้เราจะตายอีกประเดี๋ยวหนึ่งก็ได้อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตของเราจะยืนยาวเกินไป องสมเด็จพระจอมไตรบรมศาส์นาเทศเพียงเล็กน้อยเท่านี้แล้วองสมเด็จพระบัทีแก้วก็ทรงเสด็จกลับนี่จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าเทศแต่ราคราพระพุทธเจ้าไม่ได้เทศมากเมื่องสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเทศกลับขณะที่เทศชาวบ้านหลายร้อยคนมาฟังกันแต่ในเวลาเดียวกันนั้นก็มีเด็กหญิงเล็กน้อยอายุเพียงสิบสามปีมาฟังอยู่ด้วย เมื่อเวลาพระพุทธเจ้าเทศจบค์กลับชาวบ้านก็กลับเด็กสาวคนนี้ก็กลับเ <c oughs> มื่อพระพุทธเจ้ากลับไปแล้วชาวบ้านลุกขึ้นกลับบ้านเทศของพระพุทธเจ้าหล่นอยู่ตรงนั้นหมดไม่มีใครฟังพระธรรมพระจำพระทรรมคาำคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระบรมสุคตไปปฏิบัติเลยมีเด็กหญิงอายุเพียง13ปีเพียงคนเดียว มองดูพระรูปไปชอพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นสวยสง่างามพระสุรเสียงที่แสดงว่าธรรมธีศนาก็ไพราะวาจาที่กล่าวไปก็ไพราะเทก็จับใจเมื่อเดินกลับไปก็มีความคิดอยู่เสมอว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งว่าจงอย่าประมาทชีว <Far> <stories> ิตชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้สร้างความดีมีเมตตาคือมีการให้ทานรักษาศีลเป็นต้นเธอจำมาทำคำสาวซ้อยขององค์สมเด็จพระทศุลแล้วปฏิบัติตามสิ้นเวลาะยระยะเวลาสามปีวันหนึ่งองค์สมเด็จพระจินสีเวลาชาเมื่อตรวจอุปนิสัยของสัตว์ สมเด็จพระสทรเสวั์ได้ทรงเห็นภาพเด็กสาวคนนี้เวลานี้อายุ16ป,ปีตกอยู่ในข่ายพยายนสมเด็จพระวิจิตม,มานตกใจว่าเอ๊ะนี่มันเรื่องอะไรพิจารณาไปก็ทราบว่าตอนสายวันนี้เธอจะตายยิงได้พิจารณาต่อรือว่าการตายของเธอคราวนี้ถ้าเราไม่ช่วยคติของเธอจะแน่นอนหรือไม่แน่นอน ก็งทราบว่าถ้าอง์สมเด็จพระจินวร์ไม่ช่วยเหลือคาติของเธอจะไม่แน่นอนฉะนั้นเวลาตอนเช้าองค์สมเด็จพระสมมาสมพทธเจ้า,จ,าจึงสเสด็จไปองค์เดียวไปคอยเธออยู่ระหว่างทางที่เธอจะมาจากบ้านแล้วไปโรงทอหูของพ่อ,ขอเขาเล่าลัดลัดเขาไม่ต้องการสวัสดิ์ทุนางต้องการผล <c oughs> เมื่อคนมาเฝ้าองค์สมเด็จพระทศพลเธอเข้ามาแล้วองค์สมเด็จพระบัททิพแก้วมองหน้าเธอความจริงเธออยู่าหนอกเธอก็มองหน้าตาจ้องมองตาพระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้ามองหน้าเธอเธอก็ทราบพระอ,องค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าเจ้าต้องการเขาให้เธอเข้าไปใกล้ เธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรยจึงได้มีพระพุทธดีกาถามว่าพระกินิดูกระน้องหญิงนี่พระพุทธเจ้าท่านจะเรียกคนหนุ่มคนสาวคนแก่ท่านเรียกแบบนี้ทั้งหมดท่านไม่ถือว่าท่านใหญ่โตท่านถือว่าคนทุกคนเป็นน้องท่านทแสดงความรักความเมตตาสม่ำเสมอกันว่าพระกินิดูกระน้องหญิงเธอมาจากไหน เธอตอบองสมเด็จพระจอมไตรว่าไม่ทราบพระพุทธเจ้าค่าสมเด็จพระบรมศาสนาจึงถามใหม่ว่าเธอจะไปไหนเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่าพระผู้มีพระภาคถามต่อไปว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบพระเจ้าค่าแล้วก็ถามต่อไปว่าเธอทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่า เธอเธอตอบแบบนี้คนที่ฟังอยู่หลายร้อยคนหาว่าเด็กหญิงรอเรียนองค์สมเด็จพระทศกุลจึงด่าหาว่าอีเด็กถอยสามารถกล้ารอเรียนองค์สมเด็จพร,ร,ระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อผู้มีพระพาเจ้าจะได้ห้ามปรามเขาผู้นั้นแล้วก็กลับถามย้อนไปใหม่ถามว่าพระกินิดูกระน้องหญิงที่จะทาคตถามเธอว่าจะไปไหนเธอมาจากไหนเธอตอบว่าไม่ทราบ นั่นหมายความม่อย่างไงเธอตอบว่าคําถามพระองค์สมเด็จพระจอมไตรมีความหมายว่าก่อนที่หม่อมฉันจะมาเกิดเป็นมนุษย์หม่อมฉันมาจากไหนอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า็ยุกมือสาทุสาทุนีแล้วตอบถูกแล้วพระองค์สมเด็จพระบพิตรแก้วถามว่าที่ถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบมีความหมายว่ายังไง เธอเกิดทราบตอบองสมเด็จพระจอมไตรว่าที่ว่าไม่ทราบหม่อมฉันไม่ทราบว่าเวลาที่ตายจากชาตินี้ไปแล้วจะไปไหนจะไปเกิดเป็นสัตว์ในรกเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉใช้เกิดเป็นคนเติดเกิดเป็นเทวดาหรือผมหม่อมฉันไม่ทราบพระเจ้าค่ะองสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยกมือสาธุว่าเธอตอบถูกแล้วแล้วองสมเด็จพระบพิตแก้วก็ถามต่อไป ว่าน้องหญิงที่จะถาคตถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบในหมายความเป็ยังไงเธอตอบว่าที่ว่าทราบก็หมายความว่าจาได้แน่นอนว่าชีวิตก็หมอมฉันยังไงไงก็ต้องตายแน่พระเจ้าค่ะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ให้สาธุการพระองค์สมเด็จพระพิทธมารกล่าวว่าข้อสุดท้ายที่จะถาคตถามว่าเธอทราบหรือเธอตอบว่าไม่ทราบหมายความว่ายังไง เธอก็กราบทูลองสมเด็จพระจอมตจที่ว่าไม่ทราบคุณพระว่าหม่อมฉันไม่ทราบว่าความตายจะปรากฏขึ้นเมื่อไรปรากฏวันนี้พรุ่งนี้มรืนนี้เดือนนี้เดือนหน้าเดือนโน้นจะตายตอนา้าเช้าตอนสายต,ตอนบ่ายตอนเที่ยงอันนี้หม่อมฉันไม่ทราบเกี่ยวกันองสมเด็จพระสัมมาสัมพยยุทธเจ้าทรงยกมือกันสาธุเพียงแค่ถามปัญหาสี่ข้อ แต่สายที่เธอระลึกถึงความตายไว้เป็นปกติแล้วก็เธอทรงศินห้าเป็นปกติมีความเคารพต่นพระพุทธเจ้าเป็นประจำทุกวันทุกคืนเวลาเธอนั่งอยู่นอนอยู่ยามว่างจิตใจของเธอนึกถึงวงพักเืิดดวงหน้าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เสมอจัดว่าเธอมีพุทธานุสติกรรมฐานเป็นประจำ แล้วก็มีมรณานุสติกรรมฐานเป็นประจำทรงสินห้าบริสุทธิ์มีจิตเมตตาสงเคราะห์กับบุคคลและสัตว์ผู้ยากอยู่เสมอแต่ว่ากำลังใจยังไม่มั่นคงนักในเมืม่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า,จาชมเธอว่าตอบที่ถูกต้องมีปัญญาหลักแหลมให้สาธุการว่าดีแล้วถูกแล้วอย่างนี้อารมณ์คงแล้วก็เธอว่าเกิดธรรมปีติ เวลานั้นเองความมั si ่นคงของจิตก็ปรากฏก็ปรากฏว่าเธอได้มรลุพระโสดาปติผลมีบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนหลังจากนั้นพระพุทธเจ้ากลับเธอไปที่โรหกพ่อกําลังหลับเธอไปกระทบฟิ่มเข้าพ่อผู้ตกใจพุ่งกระสวยโดยแรงกระสวยถูกอกของเธอล้มลงสู่ความตายตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทวดาบนชั้นดุสิต อาน,นิโยสมเด็จปรมาศามิตรีเห็นชัดว่าคนที่นึกถึงความตายเป็นอารมณ์แล้วมีความไม่ประมาทในชีวิตมีความคิดจุดเสมอว่าเราจะตายแล้วการตายเรั้รานี้จะต้องตายอย่างคนผู้มีเหตุมีผลตายอย่างคนผู้มีความดีที่เราคิดอย่างนี้เราก็ตั้งใจให้ทานรักษาเสียงเจริญภาวนา ย่อมเป็นปัจจัยให้ทนายหลยเล็มลุมกผลได้โดยง่ายอย่างปายเวสการีทิดาที่กล่าวมาแล้วนี่ถ้าเรานึกถึงความตายเป็นอารมณ์ที่มาพูดกันนึกถึงความตายแล้วก็คิดว่าถ้าเราตายไม่ดีเราก็มีความทุกข์ถ้าเราตายไปกับกับความดีแล้วก็มีความสุขอันดับแรกก็ยึดตัว่าหาดไว้ก่อน ว่าธรรมะนี้องสมเด็จพระจินวรย์เป็นคนเตือนเราแล้วก็เวลานี้พระพุทธเจ้านิพันธ์แล้วพระสงฆ์นำมาแนะนําให้กับเราเรายอมรับนับถือความดีของพระพุทธเจ้าความดีของพระพธรรมและความดีของพระอริยสงฆ์เตี้ยแต่มาเจาะจงลงไปในด้านอริยสงฆ์เพราะว่าพระสงฆ์ธรรมดาไว้ใจไม่ได้ แม้แต่ตรมาเองก็ไม่กันไว้ใจไม่ได้พระที่จะไว้ใจได้จริงๆตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไป <c oughs> ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปนี้ไม่มีอารมณ์ใจโยกโคลงทรงอยู่ในความดีจะนี้นบอกว่าท่านมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ถ้าจิตใจมั่นคงอยู่อย่างนี้แล้วก็ทรงสินห้าบริสุทธิ์ ที่เรียกว่าเจริญศีรานสุสติกรรมฐานเป็นประจำตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็ตัง้งใจอยาา่างศีสใน้บริสุทธิ์วันทั้งวันจิตกำหนดอยู่ในสีบริสุทธิ์จุดเสม,มอก่อนจะหลับก็ค่อยครุญววาตั้งแต่ตื่นมาถึงเวลานี้ระบบคร่องในศีนสิขาไหนบุสิขาบทไหนบ้าง ไม่เห็นว่าจิตใจของเราทรงศีลห้าแปรการนี่เฉพาะครวญาเป็นเอกัคตารมคือเมรุม,มันเดียวไม่ลืมไม่เผลอไม่ต้องระวังในศีลท้อแถมอีกนิดหนึ่งถ้าจิตใจรักพรนิพพานเป็นอารมณ์อย่างนี้ท่านเรียกว่าประโสูดาบ,บันก็ไม่อยากนักนี่สำหรับ,บองสมเด็จพระผู้มีพระภายเจกกราว่าคนที่นึกคิดว่าตัวจะตาย แต่คิดต่อไปว่าถ้าเราเป็นประโสดาบันเราจะต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์กับเทวดาสลับกันมาสลับกันไปมีความเหนื่อยยากในกายยังมีอยู่องคสมเด็จพระอรมโครูตัดว่าถ้าอะไรก็ดีตัดความเกิดแช้สิน้นจุดหมายปลายทางก็คือนิพพาน ที่การเยเข้านิพานถ้าจะว่ากันต,ตามสามยศประสิทธิ์รายกายก็รู้สึกว่าจะช้าเราก็ไปรวบยอดกันตามที่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนในนวใบในมหาสติปัฏฐานาสูตรท <c oughs> ี่องสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้ากล่าวว่าเราจงอย่าสนใจร่างกายกายในกายและก็กายของเราจงมีความคิดว่ากายนี้มันสักแต่ว่าเป็นกาย กายนี้สัจวรรเป็นเรือนร่างที่อาศัยโชคราวมันมีความเกิดขึ้นในเมืองตน้นมีความเปลี่ยนแปลงบนย่ำกลางมีการสลายตัวไปในที่สดุดเราคือจิตที่เข้ามาอาศัยสถิตอยู่ในกายถ้ากายมันพังเราก็ต้องไปไปแล้วแต่ว่าไปเรายังมีต้องมาหากายเป็นที่เกิดอ,อีกแล้วก็มีความทุกข์อย่างนี้ องสมเด็จปเจนาสีรวบรัฐตัดใจความว่าเธอจงอย่าสนใจในกายของเธอในเมื่อยังมีชีวิตอยู่ก็ทํางานหาอาหารเลี้ยงมันหาพ้านุ่งห่าห่หาหมให้กิดมันเพื่อเป็นการป้องกันการหนาวการร้อนด้วยการหิวกระหายในอาหารแต่ได้ว่าจงอย่าคิดว่าเราก็บร่างกายนี้จะอยู่ร่วมกันต,ตลอดกาลตลอดสมัย ให้มีความรู้สึกเสมอว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราคือจิตนี้เข้ามาศส่ร่างกายชั่วคราวเท่านั้นเมื่อมันสลายตัวมาเรเราก็ต้องไปโอ้สมเด็จพระจอมไตรยแนะนําว่าจงยาผูกพันร่างกายต่อไปเราจงคิดไว้เสมอว่าร่างกายเป็นแดงของความทุกข์เป็นปัจจัยของความทุกข์ ไม่ในบรรดาลความสุขให้กัเราเมื่อร่างกายนี้หมดไปเมื่อไรขึ้นชื่อว่าความต้องการในร่างกายอย่างนี้สําหรับเราไม่มีอีกแล้วก็ทรงแนะนาว่าแม้แต่ร่างกายของบอคุคคลอื่นเราก็ไม่ต้องการและก็ไม่ต้องการไม่ผูกพันในวัตถุทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่ว่าสมบัติของโลกมันก็เป็นสมบัติของโลก ในเมื่อชีวิตตีนสีก็เรานีหมดไปก็เป็นเหตุสุดที่ัยที่เราจะพึงปกครองสมบัติของโลกต่อไปได้ถ้ากำลังใจเขาบรรดาทานพุทธบริษัททันหลายคิดอย่างนี้เป็นปกติล้วแถมต่อไปสนิทว่าถ้าเราตายคราวนี้เราขอมีพระนิพพานเป็นที่ไปมนุสโลกคนดีเทวโลกคนดีพรมโลกคนดีไม่เป็นที่ยินดีสาหรับเราเราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ถ้า,ารมใจขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านคิดว่ายันนี้เป็นปกติอารมณ์ความรักรักในเพศอารมณ์ความโลภในทรัพย์สินอารมณ์ความโกรธความเยาะบาดความหลงไหลฝ่ฝันในรูกโขนมรมพัน,นร่างกายรับเสียทรัพย์สินนั้นหลก็จะาหลาตัวไปจากกิจอย่างนี้องค์สมเด็จระธรรมสามิตรกล่าวว่าท่านเป็นผู้เข้าถึงซึ่งอารมณ์แห่งพระนิพพาน โพืความมัเป็นอราหันต์ตายจากชาตินี้แล้วก็ไปพนิพพานทันทีอรบรรดาท่านพุทธบริษัทธ์หลายสำหรับวันนี้มองดูเวลาที่จะแนะนำกันก็หมดแล้วต่อไปขอสาว่าอองสมเด็จพระบแก้วตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกใช้คำภาวน,นาและพิจรารณาตามอัธยาสัายจนกว่าจะได้เวลาสมควรของท่าน